ขอโทษครับ เป็นไรมาก
เดินไปเลยครับ เออ เออ อ้าว
เอ้า น้องหนึ่ง น้องหนึ่งแฟนน้องก้อยนี่ ได้ เดี๋ยวจัดให้ ชัดไหม
โอเคครับ
ตะเว็นแดง แยงตาใจแฮงคิดฮอด วันนี้บ่มีอ้ายกอด อยู่ผาตอดน้องนั่งเดียวดาย
ณ สถานที่ตรงนี้ มีตำนาน มีเรื่องเล่าขานมากกว่าพันปี เป็นเรื่องเล่าขาน เรื่องวิบากกรรม แห่งความฮัก ระหว่างนาคีสาว กับมนุษย์ คือนางเกศแก้ว ปทุมวดี นาคินี กับท้าวทองบดินทร์ ณ สถานที่ภูด่านทองแห่งนี้ ซึ่งนางนาคีสาว เฝ้ารอคอย เฝ้าความฮัก บ่ยอมไปเกิดไปขาน จองจำ
ผู้สาวโพไซ ของคอยอ้ายอยู่สารภี ส่วนฮักแพงบ่แน่นแล้วติ อ้ายมิดซีรีลงฮอดทางมา สายลมเย็น ตะเว็นยังขึ้นทางเก่า แต่อ้ายบ่เห็นฮอดเงา น้องนั่งเศร้า
น้องก็จะตามหาท่านพี่ให้เจอ
อยู่ริมหน้า ผา ผาบวร ห้อยฮักห้อยใจ น้องจะคองคอยอาย แม้นตัวกลายเป็นหินต้องกระทบใจเหงา
ก่อนนี้สินี่
ก่อนนี้
นี่อันสุดท้ายนี่ ขาดไป
ก่อนนี้ ก่อนนี้เคยมี
เข้ามา ก็คือถ้าเขาลองไปตรงๆคำนี่มันจะลองว่าก่อนนี้ นี่คือตรงๆไปเลยอันนี้คือตรงๆ
ก่อนนี้ ก่อนนี้เคยมี
ถึงบ่ ถึงแบบอีกโน้ตหนึ่งบ่ก่อนนี้ถึงบ่
ก่อนนี้ ก่อนนี้เคยมีสองเรา
มันเบือนบทบ่ เบือนบทบ่ โอเคเนาะข้าวสารเนาะเอาประมาณนี้ก่อนนี้
ก่อนนี้
แล้วลองใส่ดนตรีก่อน ก่อนนี้ มีสองเรา
ตะวันสีทอง ส่องกระทบ ใจเหงา ก่อนนี้เอาไหมอะ ตั้งใจเกิน
ก่อนนี้ตัวไกล ไอ้ร้องมาให้เดี๋ยวตัวไกล
แม้นตัวไกล
แม้นตัวไกล เป็นหิน ลองมึง
แมน
แมน แม่แมนเอาแมนเอาแมนก่อนแมน
แมน
แมนสูงอีกสูงอีก
แมน แมน
แมน
แมน
ลองพร้อมไก่ก็ได้นะ
แมน
เอาไหมน้องจะคงคอยอาย แมน
แมนตัวไกล
แมนตัวไกล
แมน แมนตัว
แมนเอาลองบอกตามไปแมน
แมน
แมน แมน แมน
แมน
ยัง แม่แมน แม่
แมน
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 เอาลองบอกเข้ามาแม่กันเด้อแม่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 
แม่
ถืออันนี้ถือ
3 2 1 action
โทรศัพท์ตกแล้วครับ ก็ ขอโทษด้วย
โทษที่ผมลงไม่ทัน ผมต้องแพนลงโอเค แพนทันไหม มันทันอยู่ฮะแต่เมื่อกี้มันไม่ทันผ่าน
หมุนโต แนมกล้องนำ
รพี
สาวใส ของคอยอายสารพีไปต่อ
ส่วนฮักแพงบ่แน่นแล้วตี อายมิดซีลีลงหอดทางมา
เอาแค่นี้ก็พอลงหอดบ่ต้องลงหอดบ่ ไอ้มิดซีรีลงหอดทางมาเดี๋ยวพอ
อายมิดซีลี
ซีรีลงหอด
ลงหอด
ลงหอดลงหอดทางมาได้ปะได้ปะ
ลงหอด
ลงหอดก็ได้ลง
ลงหอด
หอดทางมาลงหอดทางมา
อาย ลงหอดทางมา
บ่ได้ไปแบบลงหอดบ่ได้ไปหอด
พ่อ
พร้อมนะครับ action ครับ
เอาก้อยอะไรอ่ะ ไม่ปิดสิไม่อายไม่เขิน
เอาน้องนางเอกก็ชี้แบบนี้
บัง
อย่าทับลายกันอย่าทับลายกัน
มันไม่เห็นอ่ะ
เดินออกจากกัน
สวย
นั่นแหละ
มา
เอาคุยกันเลยเอา moment คุยกัน ชี้ให้ดูผึ้งชี้ให้ดูผึ้ง เอาคุณหนึ่ง
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอะไรคือเก่าออกมาออกมาออกมาไม่ใช่ว่าอะไรคือเก่าออกมา
มันสิว่าเก่าแล้วกันไม่อยู่ไก่ปานนี้
เอาคุณหนึ่งคุณหนึ่ง
ครับพี่นกมาพี่นกมาครับขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณด้วยความจริงใจจริงๆครับวันนี้ที่ให้โอกาสผมได้มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้ ทำตั้งแต่เช้าเลยนะครับทั้งพี่แอ๋วทั้งพี่นกด้วยก็ทำให้เราได้ทำงานร่วมกันมีโอกาสได้ทำกิจกรรมพัฒนา พื้นที่ของเราแต่ก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดไปโดยเฉพาะ พี่แอ๋วนะครับมีการแต่เรื่องต้องตัวนี่ต้องขออภัยถึงสามีด้วย
ด้วยความยินดีค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอก่อนหน่อยขอก่อน
ลำสวยมากลำสวย
โอ้ย
เป็นยังไง
ยังไม่ได้ record เอาใหม่เมื่อกี้ ไม่ลืมไม่ได้กด record นี่ไอ้ ที่คุณนกนี่คุณแอลได้แล้ว
เอาคุณลงไปเอามา
ขอบคุณมาก ลำสวยด้วยลำสวยด้วย จะโพสต์คลิปนี้บ่อยๆนะจะเห็นแล้วมี Facebook มีอะไรอยู่ไหมครับเล่นอยู่ไหมครับ
แต่พี่ไม่ค่อยได้เล่นค่ะ
เอาเหรอแล้ว TikTok เหรอครับเล่นไหม
ไม่ได้เล่นค่ะ
นกเจ้า นกเจ้าอยาสันอยาสัน
แล้วถ้าเราเอาไปลงนี่ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค
เต็มใจ
ครับ
เอ้า
คนจะดูเยอะแน่ๆ
ไม่มีแฟนค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ที่พี่แฟนกับไปเลยเนาะ
เดี๋ยวก็จะนี่ครับอย่างที่ผมคุยไปเมื่อกี้ก็คืออาจจะต้อง
คืนโยก
ชวนกันทำเรื่องนี่แหละ นักแสดงเรามีอยู่แล้วอย่างเงี้ย